ทุกคนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงานของน้องแซงแล้วนะคะ น้องแซงมาขายไอศครีมเฉพาะหน้าร้อนนะคะ ให้กับทางร้านเมเซียนะคะ ซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่ของเมืองเลอปิอองเวเล่ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ตรงกับการเดินขบวนพาเหรดนะคะ ของงานที่มีชื่อว่า Roi de l'Oiseau นะคะ เป็นงานของยุคเรเนซองส์นะคะ ทุกคนก็จะแต่งกายในยุคเรเนซองส์แล้วก็ยุคกลางนะคะ เพราะว่ายุคเรเนซองส์เนี่ยจะเป็นการข้ามผ่านนะคะ จากยุคกลางตอนปลายไปสู่การฟื้นฟูศิลปวิทยานะคะ ก็จะมีการแต่งกายของเผ่าต่างๆนะคะ ก็จะมีทั้งหมดหลายเผ่าไม่รู้ว่ากี่เผ่านะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดตาม เพราะว่าเราก็ขายไอศครีมช่วงนี้ก็คืองานเขาจะมี 5 วันนะคะ ก็คือคนจะเยอะทั้ง 5 วันเลยนะคะ เพราะว่าคนก็จะมาจากทั่วฝรั่งเศสนะคะ คนที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยน้องแซงได้ถามเขาแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวเขาบอกว่างานนี้เป็นงานที่ทั่วฝรั่งเศสน่ะคนที่เขาติดตามเกี่ยวกับงานยุคกลาง งานยุคเรเนซองส์เขาก็จะมาร่วมกันทุกปีนะคะ เป็นงานที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีนะคะ ปีหนึ่งจะมี 1 ครั้งและครั้งละ 5 วันนะคะ แล้วก็จะตรงกับวันอาทิตย์ทุกครั้งนะคะ งานเดินขบวนพาเหรดเป็นวันสุดท้ายของงานนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นสมัยยุคเรเนซองส์กับยุคกลางตอนปลายนะเขาจะมีการแต่งกายยังไงนะคะ ซึ่งฝรั่งเศสก็เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องศิลปะวัฒนธรรมนะคะ เป็นหนึ่งในประเทศที่ขึ้นชื่อเลยก็ว่าได้ของยุโรปตะวันตกนะคะ เขาก็จะมีความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมนะคะ งานก็จบแล้วได้ประสบการณ์ดีๆค่ะ ได้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ แล้วก็ได้เจอคนใหม่ๆมากมาย ถือว่าหน้าร้อนนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ต้องขอขอบคุณทางบริษัทเมเซียที่ให้โอกาสในการทำงานหน้าร้อนนี้ แล้วก็พบกันใหม่ค่ะ